ต่อไปจะเป็นวิธีการบันทึกค่าสายตาลงในแอปพลิเคชัน PreHR ครับ อันดับแรกให้คุณครูสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อเข้าสู่ Line @PreHR ครับ หลังสแกน QR Code เสร็จจะขึ้นเป็นหน้าจอดังภาพ ให้คุณครูกดเข้าไปตรงหัวข้อค่าสายตาวงเล็บครู จะขึ้นมาเป็นหน้าให้สแกน QR Code นะครับ ซึ่งทางทีมงานจะจัดทำ QR Code ของนักเรียนในห้องเรียนให้แก่คุณครู จากนั้นคุณครูกดสแกน QR Code ของนักเรียนที่ต้องการบันทึกข้อมูล ซึ่งจะมีเป็นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้คุณครูกดว่าอนุญาตให้ใช้กล้องได้ จากนั้นจึงสแกน QR Code ของนักเรียนที่ต้องการบันทึก หลังจากสแกนข้อมูลของนักเรียนที่ต้องการบันทึกแล้ว จะขึ้นมาเป็นหน้าบันทึกค่าสายตา โดยเริ่มจากตาขวาก่อน ตามด้วยตาซ้าย เช่น เด็กหญิงตาใสมีค่าสายตาข้างขวา 20/40 ให้กดที่ช่อง 20/40 เสร็จแล้วจึงกดบันทึกครับ หลังบันทึกเสร็จจะขึ้นเป็นตาซ้ายครับ เช่น เด็กหญิงตาใสมีค่าสายตาข้างซ้าย 20/30 ให้กดช่อง 20/30 แล้วจึงบันทึกซ้ำครับ เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นหน้าจอจะกลับไปบริเวณหน้าให้สแกน QR Code เพื่อให้บันทึกข้อมูลของเด็กนักเรียนคนถัดไปครับ